สวัสดีครับวันนี้พาเที่ยวสวนสิรินาถราชินีศูนย์การศึกษาศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับ ปราณบุรี ประจวบคีรีขันธ์เนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปแล้วนะครับ อืม
อ๋อ อ๋อไปนู่นแล้วอ้อมนู่นมานี่
อืม
หรือเราจะไปนู่นแล้วอ้อมมานี่ก็ได้
ได้
อ๋อนี่ไงทางเข้า
เดี๋ยวพาชมป่าชายเลนนะครับ อะไรเนี่ย แมลงแมลงแมลงวัน ลายหนอนเนาะ
อืม
Black Solar Fire Level Learning Sport นะครับโอ้สวยมากเลยตรงนี้ สวยสวยสวย
เอาไหมสักลูก
สวยสวยสวย ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ โหป่าชายเลนสวยๆเลย แม่ โกงกางใบเล็กต้นไหนก็ไม่รู้เนาะ
ฮัลโหล อ้าว เต็มยัง โควต้าวันนี้หรือโควต้าพรุ่งนี้ อ๋อจะโควต้าพรุ่งนี้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเอามาเข้าให้
นะครับ เนาะ
อืม
<coughs> สวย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 เขาบอกว่าแปดร้อยห้าสิบเมตรจะหมดแล้ว
อืมอืม อืม
<coughs> นะครับ แน่ ก็เดิน นี่เขาทำอะไรเนี่ย อ๋อ เก็บใบไม้นะครับ เก็บใบไม้ ตรงนี้ก็มี เก็บเศษใบไม้เนาะ
ไปต่อ
เก็บเศษใบไม้
โอเค
ก็เดินต่อ เดินต่อนะครับ เดินต่อ โอ้โห ไม้โกงกาง โกงกางสวยๆ ศูนย์อะไรนะ ไม้กงกลาง
ศูนย์เรียนรู้
สายเรียนรู้ที่
ป่าโกงกลางป่าชายเลนไม้โกงกลางป่าชายเลน
ไม้กงกลางป่าชายเลนปราณบุรีครับปราณบุรี จะหมดแล้วจะหมดแล้ว แวะถ่ายรูปแป๊บนึงเนาะแวะถ่ายรูปแป๊บนึง
เลย ครับ ครับ โอเค
แน่
ข้างในนี้
สวยนะครับสวยๆเลย
ว่า ไม่หมดแล้วเข้าไปข้างในนี้
กับยานีสิบเอ็ด แล้วเดินเข้าไปข้างในนะครับ โอ้สวยงามมากร่มรื่นด้วย ลมเย็นเลยนะครับดู ลมพัดปลิว น้ำก็มันถือว่าขุ่นนะครับอยากเห็นปลานั่นน่ะปลาตีนน่ะ
ไม่มีหรอกถ้าน้ำขึ้นอ่ะ
เนาะ ร้อยห้าสิบเมตรพายเรือไหม พายเรือไหม
อย่าอย่า หนึ่งพันห้าร้อยเมตร
สวยๆเดินต่อเดินต่อ อะไรเนี่ยอ๋อ
กันเกลือ
อ๋อตรงนี้ก็ยังมี อะไรเลยเนาะ อืม สวยๆ
สมุนขาวแวะได้
อ่าใครแวะไปแวะมามาเที่ยวได้นะครับที่ปราณบุรี ปราณบุรี ต่อเดินต่อเดินต่อไป
ไม่มีคนเลยอ่ะวัน
อย่างไร้จุดหมาย
ไม่มีคนเลย
อืม กุ้งดีดขัน
อืม
ที่ไหนกุ้งดีดขัน ไม่เห็นมีเลย
ไม่ให้เจอหรอก
โอ้โหร่มรื่น <coughs> แต่ก็ไม่รู้นะเขาจะตัดหรือเปล่าต้นเนี่ย
ไม่ตอนนั้นเขาก็ทำทาง ผ่านไม้ตรงกลาง
อ๋อเขาปิดทางเข้าเยอะแยะเลย
ตรงที่เขาปิดเราก็ไปไม่ต้องไป เนี่ยเหงือกปลาหมอ ไม้คือไม้สมุนไพร
เดินต่อไปอย่างไร้จุดหมาย ศาลาท่าน้ำ เดินต่อไปนะศาลาท่าน้ำ อืมอยากไปเล่นนู้นน่ะแต่เขาปิด ใส่ใกล้จะออกแล้วหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่ใช่แปดร้อยเมตรแล้วนะเนี่ย คงจะหลายกิโลอยู่
อืม
แล้วจะมีศาลาตรงนี้นะครับ แต่แต่แต่ เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ โควิด สิบเก้า เป็นเหตุศาลาท่าน้ำปิด ศาลาท่าน้ำปิด นี่อะไรนี่ นี่อะไรเอ่ย
การเลี้ยงหอยนางรม
หืม
การเลี้ยงหอยนางรมปากจีบ
เอาเหรอ
อืมนี่
อ๋อ การเลี้ยงหอยนางรมปากจีบ
อืม อืม
นั่นแหละ นี่เขาทำอะไรเนี่ย
บ่วงดักนก
หืม
บ่วงดักนก
มาบวงนางนกนะครับ <coughs>
ปลาตีนใหญ่ ดูดีๆแถวเนี้ย
อืม <coughs> น้ำมันขึ้นแล้วมันไม่เห็นหรอกปลาตีนอะ ตามหาปลาตีน เอาไปแอบปลาตีน แอบปลาตีนอร่อยอร่อย ใกล้จะออกแล้ว เดี๋ยวปอนเดินเที่ยวจนขาออกก่อนนะครับ เนาะ ตรงนี้ร่มรื่นมากเลย หูปลาปลาปลาอะไรไม่รู้
เห็นตัวไหม
จับไปต้มยำนี่ไหมเนี่ย
เตะของ
ยังไงไม่รู้ปลา สองข้างทางเนาะสองข้างทาง ก็เหมือนเข้ามาอยู่ในป่า ป่า ป่าจริงๆ ป่า ป่าจริงๆ
นี่ อยู่
สำหรับทริปนี้เที่ยวป่าโกงกางนะครับ ถ้าไงก็
ปูจะเหมียว
กดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพอพาไปเที่ยวที่อื่นต่อ นะครับ นี่ สวยๆสวยๆบ๊ายบาย